สวัสดีค่ะ เคยได้ยินไหมคะที่ว่ามีดอาจจะบาดแค่ร่างกาย แต่ว่าคำพูดที่มันเฉือนถูกจังหวะเนี่ย เออมันแทงทะลุไปถึงวิญญาณได้เลย
ครับจริงเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะกับภาพยนตร์ ห้า เรื่องที่ทางช่อง BanYaiMovie เขาบอกว่ามีบทสนทนาที่คมคายแล้วก็เชือดเฉือนที่สุดอ้างอิงจากข้อมูลที่ได้มานะคะ
ครับผม คือบทสนทนาในหนังเนี่ย อืม มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือเลยนะ แบบทั้งเปิดเผยตัวตนตัวละคร ขับเคลื่อนเรื่องไปข้างหน้า หรือบางทีก็สร้างแผลในใจคนดูได้เลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับ ห้า ที่ทาง BanYaiMovie จัดมาให้คือเรื่อง Closer ค่ะ ปี สองพันสี่ กำกับโดย Mike Nichols
อ๋อเรื่องนั้น
ใช่ค่ะ เป็นหนังดราม่าความสัมพันธ์แบบว่าซับซ้อนมาก สี่ คน ข้อมูลเขาบอกว่าบทสนทนาเรื่องเนี้ยคือเหมือนดาบที่คนรักใช้แทงกันนะคะ
โอ้โหคำจำกัดความน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยความจริงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน คือใช้คำพูดทำลายศักดิ์ศรีกันเลย คำจำกัดความที่เขาให้ไว้ก็คือ บาดลึกเหมือนจูบที่มีมีดซ่อนไว้ใต้ลิ้น
หืม ฟังดูโหดร้ายจริงครับ คือความน่ากลัวของ Closer เนี่ย มันอยู่ที่การใช้ความจริงใจนี่แหละครับ เป็นอาวุธ
อ๋อ ใช้ความจริงทำร้ายกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่พูดตรงๆนะ แต่คือเลือกจังหวะ เลือกวิธีพูดที่แบบตั้งใจทำร้ายอีกฝ่ายให้เจ็บที่สุดเลย มันเผยด้านมืดของความสัมพันธ์ออกมาเลย ว่าความไว้ใจมันพังได้ง่ายๆ แค่คำพูดไม่กี่คำเอง
โหดร้ายจริง ๆ ค่ะ อ่ะ จากเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมาต่อกันที่อันดับ สี่ อันเนี้ยขยับมาเป็นสงครามวาจาในโลกธุรกิจบ้าง กับเรื่อง The Social Network ค่ะ ปี สองพันสิบ
ครับ เรื่องนี้ดังมาก บทเฉียบคม
ใช่ ผลงานของเดวิดฟินเชอร์กับเอรอนซอร์คิน คือเขาเปลี่ยนเรื่องการสร้าง Facebook ให้กลายเป็นแบบสงครามวาจาทางธุรกิจจริงๆ
ครับผม
บทพูดนี่คือเร็วมาก แหลมคม ตัวละครมาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ใช้แค่คำพูดนิ่งๆอะค่ะ แต่เชือดเฉือนคู่แข่งได้เลย เขาให้คำจำกัดความว่า เงียบแต่เลือดไหล
ใช่เลยครับ จุดเด่นคือจังหวะกับความคมกริบแบบซอกินเลยอ่ะ บทมันเร็วเหมือนตีปิงปองโต้กันเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลย
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจธรรมดา แต่มันเป็นการสู้กันทางปัญญา ทางอีโก้ด้วย คำพูดนี่คืออาวุธหลักเลย ใช้แสดงอำนาจ ชิงไหวชิงพริบกัน มันสะท้อนการแข่งขันในโลกเทคโนโลยีได้ดีมากจริง ๆ ครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความกดดันนะคะ อันดับ สาม นี่น่าจะแบบสุดๆ เลยค่ะ Glengarry Glen Ross ปี หนึ่งเก้ เก้าสอง
โอ้โห เรื่องนี้ตำนานเลย
ใช่ค่ะ ของเจมส์โพลีบทโดยเดวิดแมมเมตเรื่องของเซลส์แมนที่แบบปากกัดตีนถีบสุดๆ คำพูดในเรื่องนี้เลยเป็นทั้งเครื่องมือขาย แล้วก็เป็นมีดฆ่าเพื่อนร่วมงานไปด้วย เพื่อให้ตัวเองรอด
ครับ กดดันมาก
ฉาก เจ็ด นาทีของ Alec Baldwin ที่มา brief salesman นะคะ ประโยค always be closing นี่คือแบบโห ทรงพลังติดตาตรึงใจมาก คำจำกัดความเขาบอกว่าคำพูดแพงกว่าปืน
สิ่งที่แมมเมตทำได้เก่งมากในเรื่องนี้ คือการใช้ภาษาที่มันดูจริงมากๆครับ แต่ข้างในมันเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ความกดดัน การหักหลัง
อืม
อือหือบทพูดมันสะท้อนจิตใจที่เปราะบางของตัวละครที่ถูกบีบจนมุม การใช้คำซ้ำๆ การพูดติดๆขัดๆ หรือการพูดแทรกกันมันสร้างบรรยากาศที่อึดอัด ตึงเครียดได้สุดยอดเลย มันแสดงให้เห็นว่าคำพูดกลายเป็นเครื่องมือเดียวจริง ๆ ที่พวกเขามีเพื่อเอาตัวรอด
ฟังแล้วอึดอัดตามเลยค่ะ ทีนี้ไต่อันดับขึ้นมาที่ สอง ค่ะ กับหนังคลาสสิกตลอดกาล twelve Angry Men ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ เรื่องนี้เยี่ยมมาก
เรื่องนี้แทบจะอยู่ในห้องเดียวตลอดเลยนะคะ มีแค่ลูกขุน สิบสอง คนกับบทสนทนาล้วนๆเลย ที่ค่อยๆ เปลี่ยนความคิดคน จากที่มีอคติ เกือบจะตัดสินผิดไปแล้ว ให้กลับมาแสวงหาความจริง
ใช่ครับ พลังของบทสนทนาล้วนๆ
บทพูดในเรื่องนี้คืออาวุธสำคัญจริง ๆ ค่ะ ใช้คำถามที่มันทรงพลังยิ่งกว่าเสียงตะโกนอีก เขาให้คำจำกัดความว่า คมพอจะเปลี่ยนทั้งโลกด้วยปากเพียงคนเดียว
สิบสอง Angry Man นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ของการใช้บทสนทนาเป็นแกนหลักขับเคลื่อนเรื่อง แล้วก็ยังพาเราไปสำรวจประเด็นศีลธรรมได้ลึกซึ้งมากๆ
ค่ะ
พลังของมันไม่ได้อยู่ที่การตะคอกใส่กันนะ แต่มันอยู่ที่การใช้เหตุผล การตั้งคำถามที่ถูกจุด แล้วก็ค่อยๆ โน้มน้าวให้คนอื่นเปิดใจฟัง มันแสดงให้เห็นเลยว่าการสื่อสารอย่างมีสติปัญญาน่ะ มันทลายกำแพงอคติได้ แล้วก็นำไปสู่ความยุติธรรมได้จริง ๆ
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งที่ทาง BanYaiMovie ยกให้เป็นสุดยอดหนังบทสนทนาเชือดเฉือนเลยนะคะ คือเรื่อง Who's Afraid of Virginia Woolf ปี หนึ่งเก้าหกหก ค่ะ
อ่าผลงานของไมค์นิโคลส์อีกเรื่อง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือสงครามระหว่างผัวเมียของจริงเลย ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจกันแบบรุนแรงแล้วก็แยบยลมาก ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ จนคนดูอย่างเราๆนี่รู้สึกอึดอัดตามไปด้วยเลย
ครับ บรรยากาศมาคุมาก
การปะทะคารมนี้ค่อยๆ แรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ ประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ นะคะ แต่กลับทำลายความรู้สึกได้แบบน่ากลัวมาก คำจำกัดความคือ การใช้ภาษาเท่ากับการทำร้ายอย่างงดงาม
ความน่ากลัวของเรื่องนี้ผมว่าคือการที่ตัวละครรู้จักจุดอ่อนของกันและกันดีเกินไปครับ แล้วก็ใช้คำพูดจี้ไปตรงจุดนั้นเลยแบบแม่น
อืม ใช่เลยค่ะ รู้ใจกันเกินไป
ๆ ครับ บทสนทนามันเลยกลายเป็นการเชือดเฉือนทางจิตวิทยาที่เจ็บลึกมากๆ มันเผยให้เห็นบาดแผล ความขมขื่น ความไม่มั่นคง ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวไปแล้ว เป็นการสำรวจด้านมืดของจิตใจคน ผ่านเกมคำพูดที่อันตรายมากๆครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ภาพยนตร์ทั้ง ห้า เรื่องนี้ตอกย้ำจริง ๆ นะคะว่าคำพูดเนี่ยมีพลังมหาศาลแค่ไหน จะสร้างสรรค์ก็ได้ หรือจะทำลายล้างก็ได้
ครับผม
อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาสรุปไว้ก็น่าคิดนะคะ เขาบอกว่าบทสนทนาในหนังเหล่านี้เขียนขึ้นเพื่อให้ความจริงทำร้ายเราเบาๆ
อืม
มันเหมือนเป็นการเตือนใจเรานะคะว่าบางทีคำพูดก็สร้างแผลได้ลึกกว่าอาวุธจริง
ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญ ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับ
ๆ ค่ะ
คือการที่เราได้เห็นตัวอย่างพลังของคำพูดในหนังเหล่านี้ทั้งที่คมคายหรือที่มันทำร้ายกันเนี่ย มันทำให้เราย้อนกลับมามองการใช้คำพูดของตัวเองในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ เราตระหนักถึงพลังและความรับผิดชอบในทุกคำที่เราพูดออกไป มากน้อยแค่ไหน แล้วก็บ่อยแค่ไหนที่การสื่อสารธรรมดาธรรมดาของเราเอง อาจจะเผลอกลายเป็นการเผชิญหน้าหรือว่าไปสร้างบาดแผลให้ใครบางคน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ